ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ด่วน Tesla รองรับ Dogecoin ทำราคาพุ่งทะลุเพดาน หลังอีลอน มัสก์เคยแง้มแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้ ล่าสุดเขาได้ออกมาโพสต์ Twitter ระบุว่า Tesla รองรับ Dogecoin อย่างเป็นทางการแล้ว ทำราคาทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว ข่าวล่าสุดมาแรงในตลาดคริปโตณขณะนี้คงจะไม่พ้น Dogecoin ที่จู่ๆราคาก็พุ่งพรวดขึ้นมาจนน่าประหลาดใจ ซึ่งแน่นอนว่าสาเหตุที่ทำให้ราคาของเหรียญนั้นทะยานขึ้นมาได้ขนาดนี้ นั่นก็มาจากผู้สนับสนุนรายใหญ่ของโทเค็นอย่างเจ้าพ่อ Tesla หรืออีลอน มัสก์นั่นเอง Tesla รองรับ Dogecoin คือปัจจัยสำคัญทำให้ราคาพุ่งเมื่อเวลา 10:27 น.ตามเวลาประเทศไทย CEO ชื่อดังได้ออกมาประกาศไฟเขียวให้ Tesla รองรับ Dogecoin เข้ามาใช้ชำระเงินภายในองค์กรอย่างเป็นทางการ รวมไปถึงยังมีแผนที่จะเตรียมอนุมัติให้ใช้เหรียญดังกล่าวในบริษัท SpaceX อีกด้วย สร้างความสนใจให้กับชาว Twitter และผู้คนจากหลากหลายอุตสาหกรรมอย่างมาก เรียกได้ว่าณขณะนี้ยอดรีทวีตและยอดไลค์ยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าไม่ใช่แค่เพียงเท่านี้ ราคา Dogecoin ได้ทะยานขึ้นมากกว่า 6.29% ภายในระยะเวลา 24 ชั่วโมง เทียบเท่ากับ 2.90 บาทแล้ว ณ ขณะนี้ซึ่งราคายังคงถีบตัวทะลุแนวต้านขึ้นไปอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหยุดชะงักลงมาได้ อีลอน มัสก์แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของผู้สนับสนุน Dogecoin ที่แข็งแกร่ง ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทุกครั้งที่อีลอน มัสก์ออกมาโพสต์ข้อความเพื่อสนับสนุนหรือโต้แย้งในประเด็นบางอย่าง มักจะส่งผลกับราคาของ Dogecoin อยู่เสมอมา แต่ทว่าเขาไม่ได้สนับสนุนเหรียญดังกล่าว เพื่อต้องการจะปั่นกระแสบนโลกดิจิทัลเท่านั้น ชายผู้นี้ยังมองเห็นถึงศักยภาพในการนำมีมโทเค็นเหรียญนี้มาใช้จริงได้ในปัจจุบันนั่นเอง ย้อนกลับไปในเดือนธันวาคมปี 2021 ที่ผ่านมา มัสก์เคยออกมาให้สัมภาษณ์ผ่าน Time Magazine ว่า สกุลเงินดิจิทัลที่มีมูลค่าสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอย่าง Bitcoin ดีไม่พอที่จะนำมาใช้ชำระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับการชำระเงินด้วย Dogecoin สกุลเงินล้อเลียนที่อาจให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ซึ่งหลังจากที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ไป ก็ทำให้ราคาของ Dogecoin พุ่งทะยานขึ้นมามากกว่า 25% จนทำให้มีมโทเค็นสกุลนี้กลายเป็นเพียงเหรียญเดียวที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากที่สุดในช่วงเวลานั้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์พูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆ เกี่ยวกับ cryptocurrency จากคริปโตสยาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ